สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวตรังซึ่งกำลังรับฟังแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตรังที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรัง พร้อมด้วยแพทย์หญิงทิพย์ดาบุญชัยนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรัง ในฐานะรองโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตรัง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรังจำนวน สองร้อยสิบแปด ราย มีผู้ติดเชื้อซึ่งมาจากจังหวัดอื่นจำนวน เก้า ราย รวมเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ทั้งนี้มีผู้ตรวจในเรือนจำพบเป็นผลบวกเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะครับ ซึ่งเป็นการรายงานแยกกับระบบของสบคราชทัณฑ์นะครับ ทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมตามการระบาดระลอกใหม่นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย ในวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม สอง ราย ทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมตามการระบาดระลอกนี้เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปด รายนะครับ รายละเอียดของผู้เสียชีวิต ท่านรองโฆษกสบคจะแถลงรายละเอียดในตอนถัดไปนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วย หากนับเฉพาะการติดเชื้อในจังหวัดตรัง ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในรอบ เจ็ด วันของจังหวัดตรังจะเป็น สองร้อยสิบสี่จุดสี่ รายต่อวันนะครับ หากนับรวมผู้ที่รับมารับการรักษาจากจังหวัดอื่นด้วย จะเป็น สองร้อยยี่สิบสอง รายต่อวันนะครับ ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งหายป่วยแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย นับเป็นการหายป่วยสะสม เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม ราย คิดเป็นการรักษาหาย เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ยังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งรักษาอยู่ในโรงพยาบาล และโรงพยาบาลสนามและ ฮอสพิทอล ของจังหวัดตรังจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งมีอาการปานกลางจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งมีภาวะพร่องออกซิเจน จำเป็นต้องได้รับออกซิเจนเสริมทางจมูกจำนวน สิบสาม คน เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งมีอาการปานกลางค่อนข้างรุนแรง จำเป็นต้องได้รับออกซิเจนแรงดันสูงจำนวน สอง คน และเป็นผู้ที่มีอาการรุนแรงจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจำนวน เจ็ด คนนะครับ ทั้งนี้จำนวนผู้ติดเชื้อเกินกว่า จำนวนเตียงที่เตรียมไว้สำหรับรองรับผู้ติดเชื้อโควิดทั้งในโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลหลักและฮอสพิทอลนะครับ โดยมีการเสริมเตียงและมีการใช้หอผู้ป่วยทั่วไปรวมทั้งหอผู้ป่วยพิเศษ เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิด ทั้งนี้จะกระทบกับบริการผู้ป่วยทั่วไปที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลด้วยนะครับ จึงขอให้พี่น้องประชาชนได้ป้องกันตนเองจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยมาตรการส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้การรักษามาตรการป้องกันโควิดแบบครอบจักรวาลมีหลักการเพิ่มเติมคือท่านต้องคิดว่า ผู้ที่มาหาท่านอาจจะนำเชื้อโควิดมาให้ท่านได้ทุกคนนะครับ ควรออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้น และควรจะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแม้กระทั่งอยู่ในบ้าน รักษาระยะห่างกับผู้คนอื่นอย่างน้อย สอง เมตร ไม่ใช้มือขยับหน้ากากเป็นประจำนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วจะทำให้การสัมผัสเชื้อจากมือมาทำให้เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่เสมอ แล้วก็มีการแยกของใช้ส่วนตัวกับบุคคลอื่น และตรวจ เอ ที เค หรือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อมีอาการสงสัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือสัมผัสผู้ป่วยยืนยันนะครับ ทั้งนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้มีการกระจายอยู่ใน เจ็ด อำเภอ มีอำเภอย่านตาขาว วังวิเศษ และหาดสำราญ สาม อำเภอที่ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ มากที่สุดวันนี้เป็นอำเภอกันตัง แปดสิบห้า ราย อำเภอปะเหลียน เจ็ดสิบหก ราย อำเภอเมืองตรัง สามสิบแปด ราย และอำเภอห้วยยอด ยี่สิบ รายนะครับ ที่เหลือจะต่ำกว่า สิบ รายนะครับ โดยมีรายละเอียดแยกตามอำเภอต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ อำเภอกันตัง แปดสิบห้า ราย พบมากที่สุดที่ตำบลกันตัง ยี่สิบเจ็ด ราย ตำบลบางเป้า สิบแปด ราย ตำบลนาเกลือ สิบสาม ราย ตำบลกันตังใต้ แปด ราย ตำบลวังวน เจ็ด ราย ตำบลบางหมาก ห้า ราย ตำบลบ่อน้ำร้อน สาม ราย ตำบลเกาะลิบง ตำบลคลองลุ ตำบลโคกยาง และตำบลบางสัก ตำบลละ หนึ่ง ราย อำเภอปะเหลียนจำนวน เจ็ดสิบหก ราย พบมากที่สุดที่ตำบลปะเหลียนจำนวน สิบเจ็ด ราย ตำบลทุ่งยาวและตำบลสุโสตำบลละ สิบห้า ราย ตำบลท่าข้าม สิบสอง ราย ตำบลลิพังและตำบลบางด้วน ตำบลละสอง ตำบลละ ห้า ราย ตำบลบ้านนาและตำบลแหลมสอม ตำบลละ สาม ราย ตำบลเกาะสุกร หนึ่ง ราย ที่อำเภอเมืองตรัง สามสิบแปดราย พบมากที่สุดที่ตำบลทับเที่ยงจำนวน สิบหก ราย ตำบลน้ำผุด สี่ ราย ตำบลบ้านควน ตำบลนาท่ามใต้ ตำบลนาโต๊ะหมิง และตำบลโคกหล่อ ตำบลละ สาม ราย ตำบลควนปริง ตำบลนาท่ามเหนือ ตำบลบ้านโพ และตำบลหนองตรุด ตำบลละ หนึ่ง ราย ที่อำเภอห้วยยอด ยี่สิบ ราย พบมากที่สุดที่ตำบลห้วยยอดจำนวน สิบ ราย ตำบลวังคีรี สาม ราย ตำบลนาวง สอง ราย ตำบลเขาขาว ตำบลปากคม ตำบลปากแจ่ม ตำบลลำพูรา และตำบลหนองช้างแล่น ตำบลละ หนึ่ง ราย ที่อำเภอนายง สี่ ราย พบที่ตำบลละมอ สาม ราย ตำบลนาหมื่นศรี หนึ่ง ราย ที่อำเภอสิเกา สาม ราย พบที่ตำบลเขาไม้แก้ว ตำบลนาเมืองเพชร และตำบลไม้ฝาด ตำบลละ หนึ่ง ราย ที่อำเภอรัศดา หนึ่ง ราย พบที่ตำบลหนองบัวนะครับ โดยมีรายละเอียดจำแนกตามการสัมผัสและคลัสเตอร์ต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ที่อำเภอปะเหลียนพบมากที่สุดเป็นคลัสเตอร์จับกุ้งตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนนะครับ อันนี้พบเพิ่มเติม ยี่สิบสี่ ราย คลัสเตอร์ตำบลทุ่งยาว ยี่สิบเอ็ด ราย โดยในจำนวนนี้มีเชื่อมโยงไปที่ตำบลสุโสด้วยนะครับ คลัสเตอร์หมู่สี่ตำบลปะเหลียนพบเพิ่มเติม สิบเจ็ด ราย คลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันจากอำเภอย่านตาขาวที่ร่วมทำพิธีไหว้บรรพบุรุษจำนวน ห้า ราย คลัสเตอร์หมู่สามบ้าหวีเชื่อมโยงโรงเรียนตำบลสุโสอำเภอปะเหลียนจำนวน สอง ราย คลัสเตอร์ครอบครัวบุคลากรสาธารณสุขโรงพยาบาลย่านตาขาวจำนวน สอง ราย ที่อำเภอกันตังพบมากที่สุดในคลัสเตอร์ตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจำนวน ยี่สิบ ราย คลัสเตอร์ถนนคลองภาษีจำนวน สิบสอง ราย คลัสเตอร์สัมผัสครอบครัวลูกเรือประมงกลับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน สิบ ราย คลัสเตอร์ผู้สัมผัสพนักงานรวมทั้งครอบครัวที่ทำงานในโรงงานผลิตของเล่นอำเภอย่านตาขาวจำนวน หก รายนะครับ ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอำเภอย่านตาขาวในวันนี้ได้ลงพื้นที่โรงงานผลิตของเล่นที่อำเภอย่านตาขาวนะครับ เพื่อตรวจเชิงรุกทั้งตรวจ เอ ที เค ในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำและตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนและแยกกักผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเอาไว้แล้วนะครับ ถัดมาเป็นคลัสเตอร์ถนนเขื่อนเพชรที่ตำบลกันตัง สี่ ราย คลัสเตอร์โรงงานอาหารทะเลกันตัง คลัสเตอร์ตำบลบางหมาก ตำบลบ่อน้ำร้อน ตำบลกันตังใต้ ตำบลละ สาม รายนะครับ คลัสเตอร์ถนนรถไฟ สอง ราย คลัสเตอร์โรงงานถุงมือ คลัสเตอร์หมู่สี่ ตำบลกันตังใต้ คลัสเตอร์แพปลาถนนกิตติคุณ คลัสเตอร์ตำบลนาท่ามเชื่อมโยงมายังกันตัง และคลัสเตอร์โรงงานผลิตแผ่นรมควันที่ตำบลบางรัก จำนวนคลัสเตอร์ละ หนึ่ง รายนะครับ คลัสเตอร์ร้านอาหารติดธนาคารกรุงไทยเฉลิมตรังจำนวน สี่ ราย คลัสเตอร์ตลาดท่ากลางนะครับ สี่ ราย คลัสเตอร์งานบุญตำบลบางเป้า สาม ราย คลัสเตอร์หมู่แปดตำบลน้ำผุดและคลัสเตอร์หมู่สองตำบลนาท่ามใต้คลัสเตอร์ละ สอง ราย คลัสเตอร์ถนน ครอบครัวถนนพัทลุง คลัสเตอร์งานศพหมู่หนึ่งตำบลนาตาล่วง คลัสเตอร์หมู่สองตำบลนาโต๊ะหมิง คลัสเตอร์หมู่หกตำบลหนองตรุด คลัสเตอร์โรงงานแปรรูปน้ำยางพาราตำบลนาโต๊ะหมิง คลัสเตอร์โรงงานปลากระป๋องอำเภอเมือง สำนักงานอัยการจังหวัดตรังและ อบรมบาริสต้านะครับ คลัสเตอร์ละ หนึ่ง ราย ที่อำเภอห้วยยอดพบคลัสเตอร์ตลาดนัดศรีสุภผลจำนวน สิบสอง ราย ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในตลาดนัดศรีสุภผลว่าแม่ค้าที่ตรวจ เอ ที เค เป็นลบแล้ว และหลายคนที่เป็นแม่ค้าได้รับการรักษาจนหายมากลับมาปฏิบัติงานตามปกติแล้ว ทำไมจึงยังคงมีการเรียก ชื่อคลัสเตอร์ว่าตลาดนัดศรีสุภผลนะครับ ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าทีมตระหนักรู้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังจะตั้งชื่อ คลัสเตอร์นะครับตามแหล่งที่แพร่ระบาดเป็นแหล่งแรกและแหล่งที่เชื่อมโยงนะครับ ทั้งนี้แม้ว่ามีผู้ติดเชื้อเป็นการสัมผัสในครอบครัวหรือสัมผัสในชุมชนซึ่งเชื่อมโยงมาจากตลาดนัดศรีสุภผลก็จะใช้ชื่อคลัสเตอร์นี้ไปจนกว่าการแพร่ระบาดจะสงบนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับว่าตลาดนัดศรีสุภผลนั้นได้มีการแพร่ระบาดในช่วงแรกซึ่งในขณะนี้ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดตรังโดยเทศบาลตำบลห้วยยอดได้มีการตรวจ เอ ที เค แม่ค้าทุกสัปดาห์นะครับและเป็นการติดป้ายแสดงว่าแม่ค้าท่านใดตรวจ เอ ที เค เป็นลบจะได้รับการอนุญาตให้ขายในตลาดรวมทั้งมีมาตรการอื่นเช่นสวมถุงมือเว้นระยะห่างมีจุดวัดอุณหภูมิและจุดแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะครับอันนี้เป็นมาตรการซึ่งตลาดทุกแห่งในจังหวัดตรังได้ปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดตรังและมีท้องถิ่นนะครับลงไปตรวจเป็นประจำทุกวันนะครับ นอกจากนี้ยังมีคลัสเตอร์ชุมชนโรงเลื่อยทุ่งต่อเชื่อมโยงนาวงสองรายคลัสเตอร์ตำบลลำพูราคลัสเตอร์ตำบลวังคีรีคลัสเตอร์หมู่หนึ่งตำบลปากแจ่มคลัสเตอร์หมู่สี่ตำบลปากคมและคลัสเตอร์โรงกลึงตำบลตำบลลำพูราคลัสเตอร์ละหนึ่งราย ที่อำเภอสีเกาพบคลัสเตอร์เขาไม้แก้วเชื่อมโยงมานาท่ามใต้หนึ่งราย คลัสเตอร์นาเมืองเพชรเชื่อมโยงบริษัทค้าส่งหลังโรงพยาบาลตรังหนึ่งราย คลัสเตอร์โรงยางตำบลนาเมืองเพชรหนึ่งราย คลัสเตอร์ก่อสร้างตำบลหนองปลืออำเภอย่านตาขาวหนึ่งราย คลัสเตอร์แคมป์คนงานตำบลเกาะเปียอำเภอย่านตาขาวหนึ่งราย คลัสเตอร์หมู่สี่ตำบลเขาไพรอำเภอรัศดาหนึ่งราย คลัสเตอร์หมู่เจ็ดตำบลละมออำเภอนายงหนึ่งราย มีผู้เดินทางไปตรวจเองที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดตรังจำนวนสิบรายพบเป็นผลบวกนะครับ ทั้งนี้รายละเอียดยังไม่ได้รายงานขึ้นมานะครับ และมีผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคจำนวนสิบเจ็ดราย มีผู้ติดเชื้อมาจากจังหวัดอื่นจำนวนเก้ารายนะครับ พี่น้องประชาชนมาดูรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากผู้ติดเชื้อมีเป็นจำนวนมากและมีความเสี่ยงที่ใกล้เคียงกัน การแถลงข่าวเพื่อเป็นการสื่อสารความเสี่ยง ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการติดเชื้อส่วนใหญ่ในวันนี้มีสาเหตุมาจากอะไร และจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าคลัสเตอร์ใน อำเภอปะเหลียนนะครับ มีคลัสเตอร์จับกุ้งซึ่งเป็นการสัมผัสร่วมบ้านเป็นส่วนใหญ่ มีการสัมผัสในที่ทำงานจำนวนห้าคน และที่เหลือก็จะเป็นการสัมผัสในชุมชนจำนวนหกคนนะครับ เช่นเดียวกับคลัสเตอร์ทุ่งยาวนะครับ มีการสัมผัสร่วมบ้านเป็นส่วนใหญ่ ที่เหลือก็จะเป็นการสัมผัสในชุมชน มีความเชื่อมโยงไปที่ตำบลสุโสด้วยนะครับ คลัสเตอร์หมู่สี่ตำบลปะเหลียนเป็นการสัมผัสในชุมชนเป็นส่วนใหญ่ คลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันที่อำเภอย่านตาขาวในการร่วมพิธีไหว้บรรพบุรุษนะครับ อันนี้ก็พบคลัสเตอร์ในการสัมผัสร่วมบ้านที่ตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียนจำนวนหกราย คลัสเตอร์หมู่สามจากบ้าหวีเชื่อมโยงมาที่โรงเรียนตำบลสุโสอำเภอปะเหลียนเป็นการสัมผัสในชุมชนสองรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ที่อยู่อาศัยในเขตตำบลลิพัง และคลัสเตอร์ครอบครัวบุคลากรสาธารณสุขโรงพยาบาลย่านตาขาว พบอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนสองคนเป็นการสัมผัสร่วมบ้านนะครับ ถัดมาเป็นผู้ป่วยในเขตอำเภอกันตังนะครับ พบคลัสเตอร์ตำบลบางเป้ามากที่สุดเป็นการสัมผัสร่วมบ้านนะครับ ทั้งในพื้นที่ตำบลกันตัง ตำบลบางเป้า ตำบลบางหมากนะครับ มีการสัมผัสในที่ทำงานที่ตำบลบางเป้า และเป็นการสัมผัสในชุมชนที่ตำบลบางเป้าร่วมด้วยนะครับ ที่ถนนคลองภาษีพบการสัมผัสร่วมบ้านจำนวนห้าคน และพบการสัมผัสในชุมชนจำนวนหกคนนะครับ นอกจากนี้ยังมีการสัมผัสโดยไปบ้านผู้ป่วยและพูดคุยกับผู้ป่วยยืนยันจำนวนสองคน คลัสเตอร์ครอบครัวลูกเรือประมงกลับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นการสัมผัสร่วมบ้านสี่คน สัมผัสโดยไปซื้อของที่ร้านนะครับ มีการเล่นพูดคุยกับผู้ป่วยจำนวนห้าคน และสัมผัสในชุมชนหนึ่งคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ตำบลนาเกลืออำเภอกันตังนะครับ คลัสเตอร์สัมผัสพนักงาน ทำโรงงานผลิตของเล่นที่อำเภอย่านตาขาวเป็นการสัมผัสร่วมบ้านทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติงานอยู่ที่ตำบลวังวนอำเภอกันตังนะครับ มีที่ตำบลบางเป้าด้วยนะครับ ถัดมาเป็นคลัสเตอร์ถนนเขื่อนเพชรนะครับ เป็นการสัมผัสทั้งในชุมชนและร่วมบ้าน คลัสเตอร์โรงงานอาหารทะเลเป็นการสัมผัสในที่ทำงานจำนวนสามราย ที่เหลือก็จะเป็นคลัสเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ถัดมาเป็นคลัสเตอร์ในเขตอำเภอเมืองตรังนะครับ พบคลัสเตอร์ร้านอาหารติดธนาคารกรุงไทยเพิ่มเติมเป็นการสัมผัสร่วมบ้านสองราย และเป็นการรับประทานอาหารที่ร้านสองรายนะครับ โดยสองรายนี้เป็นผู้สูงอายุทั้งคู่นะครับ รายแรกเป็นหญิงไทยอายุ เจ็ดสิบห้า ปี รายที่สองเป็นชายไทยอายุ แปดสิบเก้า ปี ภูมิลำเนาตำบลทับเที่ยงนะครับ คลัสเตอร์สัมพันธ์กับตลาดท่ากลางแม้ว่าตลาดท่ากลางมีการตรวจ เอ ที เค เช่นเดียวกับตลาดนัดศรีสุภผลนะครับ แต่ผู้สัมผัสร่วมบ้านหรือผู้ที่เป็นผู้ป่วยยืนยันซึ่งเชื่อมโยงจากตลาดท่ากลางได้มีการแพร่ระบาดไปต่อในวันนี้อีกสี่รายนะครับ ในพื้นที่ตำบลน้ำผุดและตำบลทับเที่ยง คลัสเตอร์งานบุญตำบลบางเป้าพบเพิ่มเติมวันนี้ที่ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรังจำนวนสามราย เป็นการสัมผัสร่วมบ้านสองราย และสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหนึ่งราย คลัสเตอร์หมู่แปดตำบลน้ำผุดเป็นการสัมผัสร่วมบ้านนะครับ คลัสเตอร์หมู่สองตำบลนาท่ามใต้เป็นการสัมผัสในชุมชนที่เหลือเป็นคลัสเตอร์ขนาดเล็กนะครับ คลัสเตอร์ตลาดนัดศรีสุภผลเป็นการสัมผัสในชุมชนทั้งพื้นที่ตำบลห้วยยอดและตำบลหนองช้างแล่นนะครับ มีการสัมผัสร่วมบ้านที่ตำบลเขาขาว และก็การเชื่อมโยงไปที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียน เป็นการสัมผัสในชุมชนสองคนนะครับ ถัดมาเป็นคลัสเตอร์ชุมชนโรงเลื่อยที่ทุ่งต่อเชื่อมโยงมายังตำบลนาวง พบผู้สัมผัสร่วมบ้านเพิ่มเติมสองคนนะครับ คลัสเตอร์ที่เหลือเป็นคลัสเตอร์ขนาดเล็กนะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่เดินทางไปตรวจเองที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ทั้งพื้นที่อำเภอกันตัง อำเภอนายง และมีคนที่ทำงานอิสระนะครับ เป็นฟรีแลนซ์จากจังหวัดอุดรธานีที่ตำบลสร้างก่ออำเภอกุดจับนะครับ พบเป็นผลบวกหนึ่งรายนะครับ มีผู้ที่อยู่ระหว่างสอบสวนโรคนะครับ ซึ่งเดินทางไปตรวจเองที่โรงพยาบาลเอกชนเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งในส่วนของอำเภอกันตังกระจายอยู่ในตำบลนาเกลือ ตำบลวังวน ตำบลกันตังใต้ ตำบลเกาะลิบง และตำบลบางหมาก และพี่น้องประชาชนจากอำเภอเมืองตรังทั้งตำบลทับเที่ยง โคกหล่อนาโต๊ะหมิงนะครับ และนาตะล่วง พบเป็นผลบวกนะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ติดเชื้อมาจากจังหวัดอื่น ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพังงา จังหวัดพัทลุง จังหวัดภูเก็ต รวมทั้งลูกเรือประมงซึ่งกลับจากจังหวัดพังงา ติดเชื้อมาจากที่ทำงานและกลับสู่จังหวัดตรังนะครับ นอกจากนี้มีผู้ติดเชื้อในเรือนจำพบเพิ่มเติมรายงานในระบบของสบคราชทัณฑ์จำนวนหนึ่งราย เป็นชายไทยอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ ภูมิลำเนานี้ระบุเป็นตำบลโคกหล่อเนื่องจากเป็นที่ตั้งของเรือนจำจังหวัดตรังนะครับ อย่างไรก็ตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนายไพบูลย์โอมาสนะครับ ลงไปควบคุมกำกับการ ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในเรือนจำโดยมีการแยกห้องของ นักโทษในเรือนจำไม่ให้มีการปะปนกันนะครับ ทั้งนี้ผู้ที่ตรวจเป็นผลบวกจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสนามของเรือนจำจังหวัดตรัง และได้รับยาฟาวิพิราเวียทุกคน ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงจะมีการแยกกักเป็นเวลา สิบสี่ วัน และมีการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้ส่วนของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะมีการตรวจด้วยวิธี เอ ที เค ทุกรายนะครับ ในการสัมผัสตรงนี้ก็จะได้มั่นใจว่าจะไม่มีการลุกลามต่อไปในเรือนจำนะครับ โดยสรุปนะครับ วันนี้พบมากที่สุดเป็นการสัมผัสในชุมชนจำนวน แปดสิบเจ็ด ราย คิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สัมผัสร่วมบ้าน เจ็ดสิบเก้า ราย คิดเป็นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การสัมผัสพูดคุยโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงจำนวน สามสิบห้า ราย คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการสัมผัสในที่ทำงาน ยี่สิบหก ราย คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวเลขดังกล่าวนะครับ จะเห็นว่าการสัมผัสในที่ทำงานเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นการ work from home ซึ่งเคยเป็นมาตรการสำคัญของจังหวัดตรังในขณะนี้ก็จะยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้ จึงขอให้พี่น้องประชาชนได้รักษามาตรการส่วนบุคคล เช่น การสวมหน้ากากอนามัยแม้กระทั่งในที่ทำงาน การแยกกันรับประทานอาหารนะครับ เพื่อจะทำให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ นับจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้มีการสวอปไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้า ราย พบเป็นผลบวก เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย โดยค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปแล้ว ห้าหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ราย พบผู้ติดเชื้อจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง รายนะครับ ทั้งนี้การสวอปในวันนี้เป็นจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมากที่สุด เก้าร้อยหกสิบสาม ราย เป็นผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เป็นการตรวจกลุ่มอื่นๆ เช่นผู้เดินทางจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย ตรวจสถานที่กักกัน สี่สิบเก้า ราย ตรวจก่อนผ่าตัดจำนวน หกสิบเจ็ด ราย ตรวจแรงงานต่างด้าวจำนวน สิบเจ็ด รายนะครับ ซึ่งทั้งหมดรอการรายงานผลในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งนะครับ วันนี้ครอบคลุมไปแล้วทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นห้าพันสามสิบสอง ราย คิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของฐานประชากรในทะเบียนราษฎร์นะครับ ผู้รับวัคซีนครบ สอง เข็มเป็นจำนวน สองแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเอ็ด รายนะครับ อันนี้เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับ วันขอให้พี่น้องประชาชนได้เร่งรัดการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ทางนี้จังหวัดตรังได้รับวัคซีนเพิ่มเติมเป็นซิโนแวคเข็มที่หนึ่ง จำนวน สี่หมื่น โดส เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและจะมีการกระจายลงสู่อำเภอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอกันตังและอำเภอห้วยยอด เพื่อตอบโต้การระบาดต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถามนะครับ ท่านรองโฆษกจะได้แถลงเกี่ยวกับสถานการณ์การดูแลรักษาผู้ป่วยในจังหวัดตรังครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังค่ะ วันนี้เรามีผู้ป่วยที่ดีขึ้นแล้วก็หายกลับบ้านได้เพิ่มขึ้นนะคะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนค่ะ แม้ว่าเราจะมีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยใหม่อีก สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะ ในส่วนนี้นะคะ กลับจากโรงพยาบาลห้วยยอด สิบเจ็ด คน โรงพยาบาลย่านตาขาว ห้า คน โรงพยาบาลสิเกา เก้า คน โรงพยาบาลรัศดา สาม คน ที่เอกชนออกจากวัฒนแพทย์ สิบสาม คน และที่ อาร์ พี เอช อีก สิบ คนค่ะ ส่วนโรงพยาบาลสนามนะคะ สูงสุดยังกลับออกจากโรงพยาบาลสนามแห่งที่ ห้า คือ เจ็ดสิบสี่ คน รองมาโรงพยาบาลสนามแห่งที่ สี่ สิบเจ็ด คน และโรงพยาบาลสนามแห่งที่ สาม ห้า คนค่ะ ในส่วนของ เอช ไอ นะคะ ก็มีกลับบ้านได้อีก ห้า คนเช่นกัน แต่ว่าในส่วนที่ผู้ป่วยยังคงอยู่ในระบบการดูแลนะคะ ยังอยู่ในทุกๆโรงพยาบาลในจังหวัดตรังค่ะ รวมถึงโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลสนาม และ Hospital Community Isolation แล้วก็ Home Isolation ด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ โรงพยาบาลตรังมีผู้ป่วยอยู่ที่ ห้าสิบสอง คน ห้วยยอด แปดสิบ คน ย่านตาขาว สี่สิบหก คน ปะเหลียน สี่สิบสอง คน นาโยง ยี่สิบสาม คน กันตัง แปดสิบเอ็ด คน สิเกา สามสิบสอง คน วังวิเศษ สี่สิบ คน รัศดา ยี่สิบห้า คน และที่หาดสำราญอีก สิบหก คนนะคะ ก็ยังถือว่าที่ห้วยยอดและกันตังยังคงรับผู้ป่วยที่มากกว่าศักยภาพเตียงค่ะ ในส่วนของเอกชนคือวัฒนแพทย์มีผู้ป่วย หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน และ ที อาร์ ที เอช มีผู้ป่วยสูงถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ คนนะคะ ในส่วนโรงพยาบาลสนามนะคะ ตอนนี้ก็คือหนาแน่นทุกสนามค่ะ สนามหนึ่งมีผู้ป่วย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน สนามสาม ห้าสิบแปด คน สนามสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน และสนามห้า อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ แล้วก็ส่วน Hospital ที่ขยายไปยัง ห้า โรงแรมนะคะ เรามีผู้ป่วยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด คน แล้วก็ที่ Home Isolation มีผู้ป่วย สามสิบเจ็ด คน และ Community Isolation จะเป็นจุดที่เป็นการเพิ่มขยายมากที่สุดในช่วงนี้ หมายถึงว่าเรามีเตียงรองรับได้อีก สี่ร้อยสี่ เตียงนะคะ กระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆ รวมถึงในอำเภอเมืองด้วย ตอนนี้มีผู้ใช้บริการที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด รายค่ะ ดังนั้นในส่วนโรงพยาบาลสนามในวันที่ ห้า นะคะ จะมีการประเมินเพื่อย้ายผู้ป่วยเนี่ยออกไปยัง Home Isolation หรือ Community Isolation ตามลำดับค่ะ มาดูต่อนะคะ อาการของคนไข้ของเราในโรงพยาบาลนะคะ ที่บอกว่ามีการใส่ท่อช่วยหายใจผู้ป่วยมากถึง เจ็ด รายค่ะ วันนี้มีความโชคดีคือเราสามารถถอดท่อช่วยหายใจคนไข้ออกได้ สอง รายนะคะ ทำให้จำนวนผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจยังเหลืออยู่ที่ สี่ รายค่ะ แล้วก็ในวันนี้มีผู้ป่วยที่มีการรายงานเสียชีวิตเพิ่มนะคะ สอง รายด้วยกันค่ะ มาฟังรับฟังรายละเอียดนะคะ ในผู้ป่วยรายที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตของจังหวัดตรัง เป็นผู้หญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลตรังนะคะ ผู้ป่วยภูมิลำเนาคือตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตังค่ะ อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีโรคประจำตัวคือเบาหวานนะคะ แล้วก็มีความดันโลหิตสูง มีประวัติสัมผัสโรคก็คือสัมผัสกับบุคคลในครอบครัวค่ะ โดยที่เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม คือมีไข้ไอและหายใจเหนื่อยค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็รายนี้เนี่ยได้มีการเข้ารับการรักษาด้วยการสวอปหาเชื้อโควิด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็มี positive เป็นโควิดเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ แต่ว่าตัวอาการเนี่ยมาเริ่มเป็นหลังจากที่สวอปโควิด เนื่องจากว่ามีประวัติสัมผัสผู้ป่วยในบ้านก่อน ช่วงแรกเนี่ยก็คือตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลกันตังค่ะ แล้วก็หลังจากทราบผลสวอปวันที่ ยี่สิบเก้า กันยานะคะ ก็รับโรงพยาบาลเนี่ยมาแอดมิดอยู่วันที่ สามสิบ กันยา จากนั้นเนี่ยคนไข้ก็มีปัญหาเรื่องของปอดอักเสบที่มากขึ้นค่ะ ก็เลยส่งตัวมายังโรงพยาบาลตรังต่อค่ะ ระหว่างที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลตรังนะคะ เนื่องจากเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ ได้ดูอาการประเมินอาการเนื่องจากมีภาวะ ความดันโลหิตสูงระหว่างตั้งครรภ์ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายคุณหมอก็ได้มีการผ่าตัดทำคลอดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ หลังจากผ่าตัดออกจากห้องผ่าตัดผู้ป่วยต้องใส่ท่อช่วยหายใจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยมีปัญหาก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด มีความดันโลหิตต่ำ ต้องได้ยากระตุ้นความดันโลหิตโดยตลอด แล้วก็ยังมีภาวะเหนื่อยมากที่ไม่สามารถลดความเข้มข้นของออกซิเจนได้ค่ะ แล้วก็จนถึงเมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที ผู้ป่วยก็เสียชีวิตลงค่ะ ก็สรุปว่าอยู่โรงพยาบาลรวมทั้งสิ้น สิบห้า วัน แล้วก็เป็นผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์ของเราคนแรกนะคะ ที่มีภาวะโควิด แล้วก็เสียชีวิตค่ะ แล้วก็รายนี้ไม่ได้รับวัคซีนโควิดด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นผู้ป่วยเสียชีวิตโควิดรายที่ สี่สิบแปด ของจังหวัดตรังนะคะ รายนี้เป็นชายชาวพม่าอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลกันตัง อำเภอกันตังค่ะ มีโรคประจำตัวเป็นไขมันในเลือดสูง เบาหวาน และความดันโลหิตสูง ซึ่งรับยาอย่างสม่ำเสมอที่โรงพยาบาลกันตังค่ะ ก็คนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีประวัติยังไม่ค่อยตรงไปตรงมานะคะ ก็คือให้ประวัติว่ามีอาการเหมือนมีไข้แล้วก็เหนื่อยอยู่ สอง วันก่อนมาโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ซื้อยารับประทานเองนะคะ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีประวัติว่าสัมผัสเสี่ยงสูงกับใครเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนที่อยู่ที่บ้านเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะไม่รู้สึกตัวค่ะ ญาติจึงได้โทรติดต่อรถ Emergency ออกรับค่ะ หลังจากที่มีแพทย์แล้วก็พยาบาลไปประเมินผู้ป่วยที่บ้านเนี่ยพบว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่หายใจไม่รู้สึกตัวแล้วก็คลำชีพจรไม่ได้ ตอนนั้นก็ได้ทำการช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกันตัง ที่โรงพยาบาลกันตังก็มีการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ปั๊มหัวใจต่อเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ แต่ว่าไม่สามารถช่วยผู้ป่วยได้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้ทำเทสก็คือทำ antigen test kit รวมถึงทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็พบว่าเป็นผลบวกโควิดในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ ก็จึงถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็เสียชีวิตด้วยเรื่องของภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ป่วยทั้งสองท่านด้วยนะคะ แล้วก็เช้านี้เองนะคะ มีผู้ป่วยโควิดอีกท่านหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะมาแถลงในรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนผู้ป่วยเสียโควิดอื่นๆที่ใส่ท่อช่วยหายใจตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คืออาการยังคงที่อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มีผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์หรือผู้ป่วยเด็กที่เป็นโควิดอาการรุนแรงในโรงพยาบาลตรังค่ะ มาดูต่อเป็นจำนวนผู้ป่วยสะสมแยกตามพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ที่อำเภอกันตังมีผู้ป่วยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบสอง ราย อำเภอเมือง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย อำเภอห้วยยอด หนึ่งพั แปดร้อยสี่สิบแปด ราย อำเภอสิเกา เจ็ดร้อยสิบแปด ราย อำเภอวังวิเศษ ห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย อำเภอปะเหลียน สี่ร้อยสี่สิบห้า ราย อำเภอรัศดา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย อำเภอนายง สามร้อยหกสิบ ราย อำเภอย่านตาขาว สามร้อยสี่สิบสอง ราย ที่ และก็ที่หาดสำราญอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ รายค่ะ ส่วนเรื่องของเตียงว่างนะคะ ตอนนี้เตียงว่างรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เตียงนะคะ แล้วก็ แอล คิว กับคนไข้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า คนค่ะ ใช้ห้องไป สามร้อยแปดสิบเจ็ด ห้อง มีห้องว่าง ยี่สิบหก ห้อง แล้วก็รอเคลียร์ได้อีก สองร้อยยี่สิบห้า ห้องนะคะ จากข้อมูลถึงเมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเรามีการกักตัวผู้มีความเสี่ยงสูงใน แอล คิว อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย คนแล้วนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ย positive โควิด ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่ คนค่ะ เพิ่มขึ้นจากวันนี้ สี่ คน แล้วก็ผลอัตราการพบโควิดใน แอล คิว เท่ากับ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูต่อที่ลำดับ ข้อมูลของประเทศนิดนึงนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยก็ยังคงอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก แล้วก็ลำดับที่ ห้า ของเอเชีย แต่เราจะเป็นลำดับ สอง ในแง่ของผู้ป่วยรายใหม่ต่อวัน และผู้ป่วยที่ยังอยู่ในระบบการรักษาค่ะ แล้วก็วันนี้มีผู้ป่วยที่กลับบ้านได้เนี่ยมากกว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อรายใหม่นะคะ แล้วก็จำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่ หกสิบหก คนนะคะ โดยที่เป็นผู้ชาย ยี่สิบเจ็ด คน ผู้หญิง สามสิบเก้า คนค่ะ แล้วก็วันนี้มีการรายงานผู้ป่วยตั้งครรภ์ หนึ่ง ราย อายุ ยี่สิบแปด ปี เสียชีวิตจากโควิดด้วยค่ะ สำหรับผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะ มีการรายงานจาก เจ็ด จังหวัดภาคใต้รวม สิบสี่ คนค่ะ ส่วนในข้อมูลของตรังนะคะ ในผู้ป่วยสะสมตอนนี้เนี่ย ถ้าเทียบระดับประเทศ เราขยับจากลำดับที่ สี่สิบเจ็ด ของเมื่อวานนี้ขึ้นเป็นลำดับที่ สี่สิบห้า ค่ะ โดยที่ตอนนี้เรารองจากนครนายก แล้วก็มากกว่าจังหวัดชัยภูมิ แต่ว่าลำดับภาคใต้ยังคงเดิมคือลำดับที่ เก้า โดยที่ยังมีคนไข้น้อยกว่าชุมพร แล้วก็มีคนไข้มากกว่าจังหวัดระนองนะคะ ในเคสสูงสุดรอบสัปดาห์ เจ็ด วันนี้นะคะ เราสูงสุดก็คือรายงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ต่ำสุดในรอบสัปดาห์คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งรายงานคนไข้ไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนค่ะ แล้วก็ตรังยังคงเป็น หนึ่งในเก้า จังหวัดทางใต้นะคะ ที่รายงานผู้ป่วยใหม่เกิน หนึ่งร้อย คนต่อวันค่ะ ส่วนในภาพของวัคซีนในสุดท้ายนี้นะคะ ตรังก็ยังคงทำเปอร์เซ็นต์ได้ดีนะคะ เมื่อเทียบกับระดับประเทศคือ เราอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ในเข็มที่หนึ่ง ในขณะที่ระดับประเทศฉีดไปทั้งหมด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในเข็มสอง ตรังอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ระดับประเทศทำได้ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับเรียนเชิญสื่อมวลชนได้สอบถามประเด็นนะครับ
ค่ะ มีบุคลากรด่านหน้านะคะ สอบถามมาว่าได้รับวัคซีนซิโนแวคสองเข็มแล้วครบสองเดือนจะมีเข็มสามเมื่อไหร่ยังไงคะ
เท่าไหร่นะสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนต้องรอเลยสามเดือนนะครับตอนนี้แนวทางของกระทรวงสาธารณสุขได้ให้วัคซีนบูสเตอร์สำหรับผู้ที่ฉีดซีโนแวคครบในเดือนเมษายนและพฤษภาคมก่อนนะครับแล้วก็จะทยอยเป็นมิถุนายนเพราะฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับซีโนแวคครบสองเข็มสองเดือนอาจจะต้องรออีกสักระยะนะครับแต่ผมเรียนยืนยันว่าวัคซีนของประเทศไทยนะครับในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจะไม่ค่อยขาดแคลนเพราะฉะนั้นก็จะมีการทยอยฉีดตามความจำเป็นก่อนนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนและก็บุคลากรด่านหน้าได้รอคอยตามห้วงเวลาดังกล่าวนะครับ
อ่าของเรือนจำตอนนี้ยังไม่ได้ติดในเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ครับขณะนี้การตรวจ เอ ที เค ในเจ้าหน้าที่เรือนจำยังไม่ได้มีการติดนะครับแล้วก็มีการฉีดวัคซีนในเจ้าหน้าที่ของเรือนจำนะครับมีทั้งสองเข็มแล้วก็บูสเตอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็ให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนว่าทางคณะกรรมการโรคติดต่อจะได้ประสานงานกับท่านผู้บัญชาการเรือนจำอย่างใกล้ชิดในการที่จะควบคุมการระบาดให้เร็วที่สุดนะครับเข้าใจความเป็นห่วงของพี่น้องประชาชนทั้งในส่วนของสถานการณ์ในจังหวัดตรังและสถานการณ์ในเรือนจำนะครับซึ่งบ่ายวันนี้ก็จะมีการลงไปตรวจพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรือนจำจังหวัดตรังด้วยนะครับ ครับถ้าไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมนะครับพรุ่งนี้พบกับแถลงข่าวของสปก.จังหวัดตรังได้ในเวลาเดิมนะครับ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีผมเรียนย้ำพี่น้องประชาชนว่ามาตรการป้องกันโควิดแบบครอบจักรวาลซึ่งท่านจะต้องร่วมมือในช่วงนี้นะครับเพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดของจังหวัดตรังเพิ่มสูงขึ้นคือการที่ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นคิดว่าทุกคนที่มาพบท่านมีโอกาสนำเชื้อโควิด สิบเก้า มาสู่ท่านได้การสวมหน้ากากอนามัยเป็นประจำตลอดเวลาเป็นสิ่งจำเป็นนะครับนอกจากนี้ควรสวมหน้ากากอนามัยให้กระชับไม่เอามือมาจับหน้ากากอนามัยบ่อยๆควรจะล้างมือเป็นประจำนะครับเว้นระยะห่างกับคนข้างๆอย่างน้อยสองเมตรนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะครับจะช่วยลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับถ้าไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมนะครับผมกับแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัยในฐานะทีมโฆษกสปก.จังหวัดตรังขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ